สวัสดีครับหนูชื่อน้องฟลุ๊คหนูจะมาอ่านวรรณคดีลำนำ เมื่อกี้เราอ่านถึงเรื่องไปแล้ว เรื่องที่มีว่าอย่างเงี้ย จะมาอ่านถึง ไปหนึ่งขา เออไม่ใช่ เราอ่านว่า พระถามซ้ำอีกอย่างเงี้ย มาอ่านเถอะ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู มาอ่านกันเถอะ เราจะมาอ่านถึง สำนวนนะ พระถามซ้ำอีก หลายครั้งทุกครั้ง เขาก็มียืน การคำ ตอบเติม สำนวน กระต่าย สามขา ในปัจจุบัน เนียมใช้ว่า กระต่ายขาเดียว บ๊ายบาย